ตอนนี้อยู่ที่ Kochel am See นะคะ ทะเลสาบคอคเคลค่ะ ทะเลสาบแห่งนี้เขาจะใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ วันนี้มีแดดจากฝั่งโน้น ทะเลก็เลยไม่ค่อยสวย ที่จริงทะเลนี้ก็จะเป็นอีก มีหลายมุมที่สวยนะคะ เนี่ย พอดีอีกฝั่งหนึ่งย้อนแสง ด้านหลังก็จะเป็นแนวทิวเขา ดูแวบๆนิดๆให้รู้ว่าบรรยากาศประมาณไหน ใครอยากมาเที่ยวก็มานะคะ แล้วก็จะมีวัดเคนซีอันหนึ่งอยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็จะมีโรงไฟฟ้าอยู่ถัดไปอีก นิดนึง <laughs> อันนี้นายแบบ นายแบบประจำรายการ Wie bitte?
Alles ist frei, aber die parken wieder zehn Zentimeter neben uns.
Immer so.
من هني ما تبي تعرف وين
Ah.
شوفي قلت لك قاعد يسبح.
นี่โมมือเตรสัน มีป้ายเลย.